สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง เปิดภาพมาก็สิอยู่เทียงไห่เทียงนาพี่น้อง พามิวกี้ออกมาลินนาตอนค่ำ สีหมอก อะดอกแดกเล่นหับเลยกิน ดีใจเห็นพระเจ้ามากระโดด เพิ่นเห็นพ่อใหญ่เห็ดครัวอยู่พ่อใหญ่ผมเอิ้นใช่ เออ <laughs> อาสิเพิ่นเบิ่งได้พ่อใหญ่เห็ดครัวอยู่ คนบักลายหนึ่ง เห็ดครัวอยู่ห้วยมื้อนี้ พ่อใหญ่ผมเอิ้นใช่เอิ้นใช่พ่อใหญ่เห็ดครัวอยู่ทางมา กก กกนี่ผัดบ่บ่เป็นมาก ออกมาก็อยากกินนมอย่างเมื่อกี้ หล่าเห็นผู้ใหญ่ใช่ลูก
ให้คุยให้
อืม
ค่อย
พ่อใหญ่ผมอยู่ใช่ ฮะ ใส่แว่นอยู่เปิดแว่นหนูได้เห็นพ่อใหญ่เอาสิเปิดเปิดแว่นออกมานี่แหละพ่อใหญ่ผม มันเบิ่งบ่คักเด้มันแว่นมันมืดเด้ เมื่อกี้ ถึงขั้นเปิดแว่นเบิ่งว่า ปะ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 
เอา
เอาเห็นยังลูก
เอาไข่อะ
อยู่หน้าช่วงฤดูแล้งแต่ใบไม้หล่นไก่บ่ทันได้เกลือพี่น้อง สี่โมงแลงแล้วแม่เพิ่นบ่ทันได้เกลือ มันมารอสตาร์ทแถวเดินเที่ยงแล้วมารอกินอาหารละ งัวก็บ่ได้มีหญ้าแต่อีต้นมัน เบิ่งขี้เพิ่นได้ดำอยู่แถวเดินหญ้า บ่ได้มีหญ้าเลยพี่น้องเอ้ย มีแนวกินงัวหน้าแล้ง โอ้เที่ยงอยู่พู้มิวกี้บ่ได้มานำมิวกี้ถ่ายอยู่เที่ยง ไก่แจ้กำลังไล่แคมหัว ลงมาหาปลามือกินแรง ตางมาพามิวกี้มาลิ่นเลย แล้วก็เมื่อมาตึกปลาเลยพี่น้อง ค่ำเลยได้พี่น้องสี่โมงครึ่งเลยค่ะยังแดดแหม ย่างไปนี่หน้าผากแหนแหมไปเบิดเลย ดอกแดก เฮ้ย เจ้ามาตึกปลามาเลยนอนเผาอยู่แคมป์นอง เห็นว่าน้ำตื้นกับกว่าชีพ่อมันเนี่ยปลาก็เลย เป็นตาช่างอันผู้นั่งเผา เบิ่งหางมดแดงทุกคน หัดอันนี้คนแหย่ไปแล้วได้นี่นะ คนแหย่ไปแล้วลบแล้วแหละ ดอกติ้วมันกะตะเก้าช่วงหลังๆว่าหันนะมันสีขาวอยู่เดี๋ยวนี้ใบมันเริ่มแก่แล้วพี่น้องเอ้ย กกได้กระดอกมันคุไปเลยเนาะ มันเป็นหมากหมดแล้วแล้วก็ใบมันแก่เริ่มแก่แล้ว มีอยู่บางต้นที่มันบ่ได้ดอกใบมันป่งใหม่ อ่อนๆ คือตัวนี้นี่ ยังมีดอกให้พอเห็นอยู่นิดหนึ่งแสดงว่ามันเป็นดอกน้ำลังหมู่ แต่ส่วนมากหามันมีแต่แบบดอกมันคู่ไปเลย แล้วก็เหลือแต่ใบใบก็แก่เลย ปีนี้กินไปเถื่อหนึ่งสุมข่อยก็ได้ กินแบบว่าเอาเอาดอกติ้วนี่ไปต้ม ต้มสุปกินเนียนกินภาษาบ้านข่อยมักเว้าเนียนก็สุปแหละคือสุปมักมี่คือสุปอีหยังแหละพี่น้องต่างแต่ว่าเป็นดอกติ้ว มันจะส้มอยู่นิดหนึ่งเพราะว่าเราไปต้มก่อนนี่ หลายหลายช่วงมันเป็นงามๆหาขาวอยู่บ่ได้มีใบเห็นแต่ดอกตามลำต้นนี่ดอกดกๆขาวอยู่งามงาม อันนี้ก็ยังกินได้อยู่ใบตัวมันยังอ่อนอยู่นะ กกตัวนี้มันมีดอก <sighs> ค่ำแล้วก็ยังฮ้อนเอ้าเลย ดอก ดอกแดก ดอกแดกมาพี่ ดอกแดกเอ้ยมาพี่ไป เอ้ยบ่มีแนวมาฝากซะมื้อนี้เนาะ ผู้เจ้าเองก็บ่มีแนวกินมื้อนี้บ่ได้ออกตลาด เลยบ่มีแนวมาต้อนดอกแดกซ้ำ ดอกแดกชุดละ คันมัด เกาหัว เฮ้ยตาสังเด้เห็นแต่ทางหลังนี่สังแท้เด้ ช่างเถอะดิช่างเถอะดินี่ เห็นผู้เจ้ามาดีใจกระดิ่งกระโดดใหม่ๆ หืม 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 พวกมาใหม่ๆหาเอามือข้างนั่นข้างนี้ให้ดีใจแล่นไปหับตั้งแต่รถบ่ทันฮอดเที่ยง เมืองในสั่งสั่งเวลามันนั่งแบบนี้นะ เสียงไก่ ไก่ห้องอยู่เที่ยงก็เจ้า กระตอกกระตอกไก่กระตาก งัวมันไปรอกินเฟืองเลยนะทุกคน ตอนแรงๆแบบนี้นะแม่เพิ่นสิฮุบเฟืองจากกองไปให้มัน เพื่อฮอดยามฝนนี่ก็จนเบิดแล้วเฟืองนี่ สิจงไว้อยู่ดอกจงไว้ซำใดซำหนึ่งติดให้เฮ็ดเฟืองออก เสื้อเฮ็ดปีที่แล้วพัดยังเหลืออันเฟืองอยู่หน่อยหนึ่งเนาะไก่มันสะแล้วก็แล้วเอาอันหาปิดไว้แล้วก็ ปั่นข้าวใส่บองเก่ามัน จึกเถิงสิพ่อปลาตัวแรกพี่น้อง ดอกก็นั่งเบิ่ง จักปลาหยังดอก เพื่อสิพ่อตัวหนึ่งปลามันบ่หลายมั้งมันเลยบ่ค่อยพ่อ อย่างกับมันกะลี่อยู่พูน แถว สลามไม้แถวคอนไม้ หัดกับมันบ่หลายเนี่ยแหละบางทีต้องก็เพื่อสิตึกพ่อตัวหนึ่ง ปีนี้น้ำในหนองนี่คือสิแห้งคักแห้งแน่ ดินทรายเห็นบ่พี่น้องโนนๆค่ะ มันไหลลงเลยลงสุปีสุปี มันเป็นแบบพื้นที่แบบ มันทางใดก็ซันรอบด้านเลยนะ มันเลยไหลลงมันเป็นไหลอ้อยเก่าทุกคนเลย มีแต่ขี้ดินทราย มันก็เลยไหลลงมาเรื่อยๆคุ้นขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ ปลาตัวกลมๆใหญ่ๆนี่ ปลานวลจันทร์นะนี่พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ อืมหลุดมืออีกแล้ว มันใหญ่ลายมันโหลดดิ้นออกบาทหนึ่งก็หลุดกระทังละ เอิ้นยังโลก เมื่อกี้ก็เอิ้นแม่พร้อม เมื่อกี้ว่าบกเกี้ยง ว่ายังบกเกี้ยง เอิ้นแม่พรกับแม่พร้อม ผู้งัวเพิ่นหั่นลงไปกินน้ำล่ะ ขึ้นมาแต่นองแล้วพี่น้องขึ้นมาก่อนล่ะ ผู้ตึกก็ยังตึกอยู่ก็ยังได้ปลาตัวหนึ่งนี่แหละตัวเดียวนี่แหละ กินเพื่องแล้วเหรอวะ เฮ้ อยู่ฝั่งลาวงัวประมาณนี้บ่ฮู้ว่าโตเท่าไหร่ข้อยก็บ่ฮู้ บ่ฮู้โตประมาณใดหัดบ่ได้แพงได้พี่น้อง บ่ได้แพงได้ หาโตละหมื่นก็ยังยากนะ ถ้านอกจากงัวโตแม่ใหญ่ๆมันจึงสิฮอดหมื่นงัวอยู่นาเขามีแต่โตบ่ใหญ่ เบิ่งขี้ตกมันตกพี่น้องกกกุง ช่วงหลังๆว่างหันหันขี้ตกมักตกหลายยามนี้มันอยากหย่าตกเลยเด้ มันอยากหย่าตกคืออันนี้ก็จนแห้งเบิดเห็นบ่ เบิ่งงัวก็มาดมเบิ่งปลาในกระถางซ้ำนี่เก็บไปดังไฟได้เลย ยามนี่แหละมันอยากหย่าตกแล้วขี้ตกก็เลย มิวกี้อาบน้ำผู้ใหญ่อาบน้ำให้ผู้ ก่อนสิมาหาเขาก็อาบให้เลยได้อยู่เฮือน เบิดมือเพิ่นบ่ได้อาบเพิ่น เพิ่นเงาะเด้ญาติของกันกับพลอยใส่มื้อเช้านี่เออมื้อเว้นนี่ เงาะแล้วก็ญาติของกันแล้วก็เครียดบ่ได้แล้วก็ให้เกือกขี้ดิน หลังจากให้ให้โดนโดนดอกว่าเพิ่นสิเศร้าเพิ่นเครียดอีหลีรอ หลังจากนั้นก็เกือกขี้ดินขี้ดอนแม่ชีล่างก็โตให้ก็บ่ให้ล่างเพิ่นก็เลยนอนบัดนี้อยากใส่อยากนอนแน่แหละก็เลยงี่เง่า พอนอนเว้นตื่นมาบัดนี้สิมานาค่ำๆอาบน้ำให้ นี่เพิ่นมานาเพิ่นก็อาบอีกแล้วเพิ่นอยากอาบ เป็ดไก่ก็สตาร์ทรอเลยทุกคนผู้ เดี๋ยวแม่เพิ่นสิมาเกลือ ตอนมิวกี้ยังน้อยตอนคอยมานอนนานะ เฮ็ดละโงกหัดเดี๋ยวนี้มันคือสิบ่ออกแล้วมันแป้นเกินไปแล้วพี่น้องมึงในหัวโพนอันนี้นะเฮ็ดละโงกมั่งออก แป้นพอยังพองัวมันขึ้นไปเหยียบขึ้นไปงอย ยามนั่นหั่นนะ แต่เก่ามันยังว่ามีกอหญ้าเพกอยู่ได้ละเล็กละหน่อยนะ อันนี้มันแปลนเกินไปแล้วมันคือสิบ่ออกดอก ตั้งสี่ตั้งเรียงกันสี่หาดอกแต่เก่านี่ เห็นผักกระโดนงามสิเก็บเอาไว้ก่อนจักอย่างละกำกับผักติ้วเนาะนี่งามงาม เดี๋ยวสิเก็บเอาอย่างละกำพี่น้องเอ้ย โอ้เป็ดไก่โอ้ยจะว่ามันฮ้อนมันหลดยืนผึ่งปีกอยู่ เก็บเมื่อเผื่อว่าอยากกินกับอีหยังหั่นนะ เผื่อมีแนวกินกับหั่นแหละ
โอ้น้อยตัวหนึ่ง
ตอนนี้ก็ยาตึกแห่แล้วพี่น้อง
โผมือได้ มือนั้นใหญ่หรือใด ยังอยู่ตัวบักใหญ่
สรุปได้ปลาใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ปลาคอน้อยตัวหนึ่ง นี่เด้ ตัวกลมได้ปลาเนาะ
นี่แต่ขี้ดิน ล่างออก
ปลาคอน้อยก็ได้ตัวน้อยๆทุกคนเลย
อืม
โอเคเด้อพี่น้องผู้พรคลิปหน้าครับเลยพาไปกี่เมื่อนะ
ยิบแก้ว
ขอจบคลิปไว้สำหรับเด้อไปแล้วสวัสดีเด้อพี่น้อง